อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะ เริ่มครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุว่าทำไมนะครับเราจึงไม่ พยายามอย่าให้น้ำครับตกเข้าไปแถวคีย์บอร์ดนะครับมากกว่าตรงลำโพงมากกว่าตรงจอนะครับจริงๆแล้วไม่ควรจะให้มันโดนน้ำซะด้วยซ้ำแต่ว่าที่อันตรายสุดๆก็คือแถวคีย์บอร์ดนี้ครับ มันอันตรายยังไงทำไมไม่ให้น้ำโดนแม้แต่หยดเดียวแต่มาดูคำตอบพร้อมกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ น้ำนะครับ น้ำ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตเอาน้ำจำนวนเท่านี้ก็พอครับ ใส่เข้าไปที่ ไม่ใช่ใส่เข้าไป หยดเข้าไปที่คีย์บอร์ดนะ ผมจะเอาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าในความจริงเราไม่จำเป็นเอาแล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะ เริ่มครับ เนี่ยครับ ไหลลงไปแล้วครับ เนี่ยครับ ปกติเวลาเราใช้กันใช่ไหมเราก็ซับซับซับไม่ทันใช่ไหมอุ้ยอุ้ยน้ำหกน้ำหกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สังเกตดูนะครับ มันยังมีอะไรขังอยู่ถ้าตรงนี้นะครับ นี่โอเคครับ นี่ครับ เปิดมาครับ ดวงครับ เป็นดวงใหญ่เลยครับ คิดสภาพนะตอนที่เกิดว่าผม ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างเป็นอะไรครับ เป็นแมทแรม เป็นแผงวงจรทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งไม่ถูกกับน้ำนะครับ ไม่ถูกกับน้ำ ยิ่งถ้าเปิดเครื่องแล้ว ยิ่งไม่ถูกเลย
คุณผู้ชมเห็นแสงขาวๆไหมครับ ตรงมุมๆครับ ที่เป็นสีขาวๆครับ นี่คือช่องแสงผ่านนะครับ ถ้าผมกดดูนะ สังเกตไหมผมจะกดแล้วมันจะปิดเห็นไหมครับ ผมเอามือมาบัง มันจะมืดนะ เห็นไหมครับ นี่คือ ช่องว่างนะครับ ที่สามารถทำให้น้ำหรือว่าอากาศเข้ามาได้นั่นเองครับ ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ
ก็จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ สังเกตได้นะครับ เห็นไหม และเมื่อเรามาดูด้านหลังนะครับ ข้างล่างนะครับ จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เป็นรอย นี้ นี่ครับ เป็นรอยสนิมนะครับ นั่นเกิดจากน้ำขังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่าใครทำน้ำหกหรือว่า มันมีผลเสี่ยงแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีดูแลครับ ทางที่ดีอย่าให้ น้ำมาใกล้เลยนะครับ เพราะว่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้น ก็โชคดีหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ โชคดีหน่อยก็จะมีตัวนี้กันครับ มันคือพลาสติกนะครับ เนี่ยมีพลาสติกรองไว้นะครับ เป็นแผ่นพลาสติก
รองไว้แล้วก็ นี่ครับจุดที่มันเป็นสนิมครับมันเกิดจากการน้ำขังห่อตัวตรงนี้ครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยจะเป็นคราบครับมันจะเป็นคราบฝุ่นต้องทำความสะอาดดีๆครับถึงจะออกครับมันไม่ใช่ฝุ่นธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดนตรงกลางก็จะโดนที่พัดลมแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ถ้าโดนมาต่ำกว่านี้ก็จะช็อตเลยครับตรงนี้ครับมันจะมีรูน้ำผ่านได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันเป็นรอยตัด ตัวรูตรงนี้ครับมันก็เป็นรอยตัดที่สันนะก็คือมันจะไหลเข้าวงจรครับทำให้ลัดวงจรแล้วก็อาจจะไหม้อาจจะช็อตได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันโดนขังนะครับตอนที่เราเปิดเครื่องไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเผลอทำหกจริงๆนะครับให้ปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็หาอะไรดูดซับให้มันเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เปิดเครื่องเปิดฝามาทำความสะอาดอย่างนี้ก็ได้ครับก็จะสังเกตว่าเนี่ยครับแบตผมยังติดอยู่นะ แบตเตอรี่ผมไม่ได้ถอดออกนะครับตอนที่ผมทดสอบให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็อันตรายพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากจะฝากไว้2เรื่องก็คือ1นะครับก็เรื่อง การระมัดระวังนะครับในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็รู้ว่ามันสะดวกสบายครับแต่บางทีถ้าเกิดว่าเราวางไว้ใกล้เกินไปนะครับ ก็ น้ำก็อาจจะเข้าได้นะครับหรือว่าอาจจะทำน้ำหกใส่ก็อาจจะช็อตที่บอร์ดได้นะครับหรือว่ามันไม่ได้ช็อตเดี๋ยวนั้นก็อาจจะเกิดอย่างนี้ครับ มันค่อยๆเหมือนกับระเบิดเวลานะครับ ก็คือดีโชคดีที่มันโดนพลาสติกก่อนนะครับมันก็เลย เป็นแค่สนิมก็ถือว่าโชคดีนะเป็นแค่สนิมรอยสนิมเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดูเนี่ยมันมีจุดนี้เป็นสนิมของพัดลมก็คือมันเป็นอีกหยดหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับเพราะว่าเครื่องนี้ก็หลังจากที่มันหยดไปก็ไม่ได้เปิดดูนะครับเพราะว่า ไม่รู้ด้วยแหละ <laughs> โอเคครับก็อยากจะฝาก2ก็คือ เมื่อมีการซ่อมเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นช่างหรือว่าซ่อมเองก็แล้วแต่ครับอุปกรณ์ทุกตัว ตรงจุดวางทุกจุด มันน่าจะอยู่จุดเดียวให้ครบนะครับไม่ต้องมีอะไรไปทิ้งนะอย่างตัวนี้ เหมือนพลาสติกตัวนี้ เนี่ยครับ พลาสติกตัวนี้มันเหมือนจะเป็นขยะนะบางคนเฮ้ยไม่เป็นไรเอาออกได้เปิดเครื่องติดเหมือนเดิมมันไม่ใช่อย่างนั้นครับจริงอยู่เท่าที่มันเปิดปิด ขอไปจริงอยู่ครับที่มัน เปิดเครื่องติดเล่นได้แต่เหตุผลหลักๆเขาก็คือเอามาลองกันพวกนี้แหละการอุบัติเหตุจากน้ำจากอะไรเกิดขึ้นการมันช็อตนั่นเองครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอขอบคุณผู้กำลังใจไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็ต้องเอาตัวนี้ไปทำสะอาดต่อแล้วเนี่ย ขนาดเคาะแล้วน้ำยังออกมาไม่หมดเลยครับ